สวัสดีครับวันนี้ดร.อุ๋งครับเซลนาพาม่วนหนึ่งในช่องสื่อสารของเซลนาฟอร์ยูเน็ตวันนี้จะพาเที่ยวด้วยทำงานด้วย แต่เที่ยววันนี้เที่ยวชมห้องน้ำครับ ห้องน้ำรีวิวที่ห้องน้ำบัฟคาเฟ่นะครับ บัฟคาเฟ่ที่ปั๊มคาเทค ในส่วนถนนขอนแก่นยางตลาดนะครับมีพนักงานนี้พนักงาน น้องศิลป์นะครับพี่ศิลป์จะพาดูชมห้องน้ำอาเซียแล้วเราไปดูกันครับเรามา ดูส้วมนะครับส้วมสุขาอยู่ฮนไดวันนี้นะพี่น้องสาวชื่ออะไรครับ
ชื่อฉิมจ้ะ
ชื่อฉิมทีนี้คุณฉิมนะครับเป็นพนักงานของปั๊มคันเทคที่ถนนขอนแก่นยางตลาดนะครับเป็นคนดูแลในส่วนของความสะอาด วันนี้มาดูห้องน้ำนะครับห้องน้ำโอ้สุดยอดมากเลยนะครับ อันนี้ห้องน้ำอัจฉริยะห้องน้ำปริศนา
จ้ะ
ครับคือหมายถึงว่า
เข้าไปข้างในนะคะ
เข้าข้างในเปิดไฟเสร็จปุ๊บข้างข้างนอกไอ้คนข้างในจะเห็นคนข้างนอกแต่ข้างนอกจะไม่เห็นคนปวดทุกข์ข้างใน
ใช่ค่ะ
โอเคโอ้สุดยอดอันนี้
อันนี้ห้องของเด็กน้อยจ้ะเปิดดูได้นะคะ
อันนี้ห้องเด็กน้อยห้องเด็กน้อย
เพราะว่า
ห้อง ห้องเด็กน้อยครับห้องเด็กน้อยโอ้ยน่ารักมากเลยนะครับใครมีลูกน้อยเออไม่ชอบห้องน้ำแถวนี้เห็นห้องน้ำน่ารักมากนะครับ ห้องน้ำน่ารักมากเลยนะครับตรงนี้ เอ่อคราวนี้มาดูห้องน้ำเศรษฐี
อันนี้เป็นห้องน้ำคุณอันนี้ห้องน้ำเศรษฐีห้องน้ำทองคำมาค่ะเข้า
เอ่อ ห้อง ห้องน้ำทองคำ
ถ่ายรูปได้นะคะ
ครับผมครับห้องน้ำทองคำโอ้โหสุดยอดมากเลยคราวนี้นะครับมี ที่ใส่ มีดอกไม้นะครับมีที่ใส่สบู่สบู่น้ำครีมครีมอาบน้ำครีมล้างมือล้างไม้นะครับดอกไม้
มีเครื่องใส่ถ่ายรูปได้เดี๋ยวนี้ไฟก็ส่องไปทางนี้ไฟก็จะเปิดนะจ๊ะ
เออเออ
แต่มีไฟในตัวขึ้นไปได้เลยค่ะ
โอ้เข้ามาขึ้นมาไฟจะขึ้นทันทีครับอัจฉริยะเหมือนกันนะครับตรงนี้ อันนี้ส้วมทองคำโอเคครับก็คงประมาณนี้ขอบคุณ
ยังมีเออ
น้องคิมมากเออทางไหนอีก
ยังมีห้องน้ำจ้ะยังมีอีก
ห้องน้ำผู้
อันนี้ห้องน้ำสแลบจ้ะแต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ปานไหนนะคะ
เอออันนี้ห้องน้ำ
สแลบ
สแลบคือ
มัน
ทางส้วมคนดัง
จ้ะ
สำหรับคนดังสร้างเพื่อแรงบันดาลใจกำลังตามหาฝัน
จ้ะ
บนเส้นทางสายอาชีพ ออกตามล่าฝันสู่การเป็นดาวในคำกล่าวที่ว่าความฝันอยู่ข้างหน้าถ้าเราไม่ออกวิ่งตามล่ามันก็จะไม่มีความจริงโอเคครับอืม
อันนี้ก็ห้องน้ำสโนไวท์จ้ะ
โอ้อันนี้ห้องน้ำสโนไวท์ห้องน้ำสโนไวท์ ห้องน้ำสโนไวท์
ค่ะ
ตรงนี้มีอะไร มีในวิว
มีเห็นมีวิวอะค่ะในในห้องน้ำจ้ะสวยงาม
มีวิว อืม
อันนี้เป็นห้องน้ำคนอ้วน
เออ ห้องน้ำคนอ้วน
จ้ะ
ไม่ห้องน้ำอ้วนมันก็สีเขาได้มันนี่
เข้าได้จ้ะเข้าไปถ้าคนอ้วนเข้าได้ข้างในมันจะหมุนตัวได้เลยจ้ะ
เออ
เข้าไปได้จ้ะเข้าไปแข้งข้างเข้าไป
ต้องต้องตะแคงข้างเข้ามานะครับ
แต่ เข้าไปข้างในมันก็จะกว้าง
โอ้ ร้ายกาจมาก <laughs> ห้องน้ำคนอ้วนนะครับ อืมวันนี้เราพาเที่ยวห้องน้ำนะครับ
จ้ะแล้วก็อันนี้ห้องน้ำที่มายังมีอีกทางที่ว่าเขาเที่ยวตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำฉุกเฉิน
ลองฉุกเฉินนะครับตัวสำรองฉุกเฉิน
ค่ะ ใครฉุกเฉินจะขึ้นได้
<laughs> เออโอเคโอ้ขอบคุณน้องจินมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ